แม่ค้าใน ไอ จี อยากได้แอดมินช่วยตอบลูกค้า แต่ใน Direct Message เพิ่มแอดมินไม่ได้ จะแก้ยังไงนะคะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามเรื่องนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แม่ค้าใน ไอ จี เจอกันเยอะนะคะ ซึ่งมนเองก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็คือใน Direct Message อะค่ะ ไม่สามารถเพิ่มแอดมินเข้ามาช่วยตอบได้ เวลาจะตอบลูกค้าค่ะ ใน Direct Message ก็จะต้องเป็นเจ้าของบัญชีนั้นเท่านั้น ที่จะสามารถตอบ Direct Message ได้ ซึ่งคลิปนี้มนจะมีวิธีแก้มาให้กับทุกๆคนนะคะ วิธีแก้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เอามาให้ถึงสองทางเลย ทางที่หนึ่งนั่นก็คือคุณจะต้องเชื่อม ไอ จี กับเพจเข้าด้วยกัน แล้วคุณก็โหลดแอปพลิเคชันนี้มานะคะ เวลาที่คุณโหลดแอปนี้มาแล้วอะค่ะ ข้อความใน Inbox Page กับข้อความใน Direct Message จะแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันนี้ ก็จะทำให้แอดมินของเพจนะคะ สามารถตอบลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะ และวิธีการที่สองนั่นก็คือเวลาที่คุณจะบอกให้ลูกค้าใน ไอ จี สั่งของอะค่ะ คุณจะต้องบอกให้ลูกค้าใน ไอ จี สั่งของผ่าน ไลน์ โอ เอ เท่านั้น ก็จะทำให้เวลาลูกค้าจะสั่งของก็จะทักเข้ามาใน ไลน์ เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ แล้วอะค่ะ ไลน์ โอ เอ ตัวนี้สามารถเพิ่มแอดมินได้ เมื่อลูกค้าทักมาเราก็ให้แอดมินใน ไลน์ โอ เอ เป็นคนคุยกับลูกค้าแทนเรา เท่านี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ ใครที่เป็นแม่ค้าใน ไอ จี ลองเอาทั้งสองวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ มันจะทำให้เอ่อเราอะง่ายขึ้น เพราะบางทีเราขายดีมากๆเนาะ เราตอบลูกค้าคนเดียวไม่ทัน เราจำเป็นจะต้องมีแอดมิน หรือแม่ค้าบางคนทำงานประจำ ไม่ว่างตอบตลอด คุณอาจจะมีการจ้างแอดมินเข้ามาช่วยตอบลูกค้า โดยการใช้สองวิธีแก้นี้ก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้มาเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย